ตอนนี้สามเณรน้อยปลูกผัก สำเร็จไปแล้วแปลงหนึ่ง พี่น้องญาติโยม ปลูกผักให้ครูบาอาจารย์ สามเณรแก๊บแก๊บ ปลูกผักบ่
ครับ
เออ งามๆ บ่เนาะ แต่เนาะ ถึงฤดูกาลปลูก พอแล้วบ่ฮะ พอแล้ว เหลืออยู่บ่ล่ะ
เบิด
เบิดพอดี เบี้ยผักเบิดพอดี
นี่ครับ เป็นไงพี่น้อง
เอ้ย เป็นตางามบ่
โอ้โห คือกันครับเด็ก
ฮะ หาเก็บของได้บ่บาด พอดีเพิ่นแล้วพอดีพี่น้องญาติโยม เมี้ยนจอบเมี้ยนคาดไปไว้ได้บัด รอคอยการปลูกผักของสามเณรกบแก๊บ ว่าสิเกิดหรือบ่เกิด <laughs> จั่งถ้าเบิ่งอีกประมาณเดือนหนึ่ง บ่เดือน 45 มื้อวะ ประมาณนี้นะเนาะ ดูๆ เลยพี่น้องเอ้ย บ่เคยถามว่าเคยปลูกผักบ่ บ่ <laughs> บ่เคยปลูก ใช่ล่ะ บ่ ไว้ตอนนี้ก็เนาะ พี่น้องญาติโยมเนาะ